สวัสดีค่ะ สาวสกลคนพนานะคะมื้อนี้มาเก็บยอดผักบุ้งค่ะ มาตอนค่ำๆค่ะ มาคล้ายๆแบบว่า มาลอยเอาของเขาค่ะ เขาปลูกไว้นะคะ มีแต่ยอดงามๆค่ะ Come looking here เล็บ look look เบิ่งยอดผักบุ้งนะคะ อันนี้คือยอดผักบุ้งนะคะ ยอดผักบุ้งนะคะเนี่ย ยอดนะคะ ยอดใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะเนี่ยค่ะสิเอาไปแกงส้มนะคะ แกงส้มปลาค่ะนี่แต่ยอดใหญ่ๆเนี่ยพุ่นนะคะยอดใหญ่ๆงามๆเลยนะคะหลายๆเบิ่งเนี่ยค่ะบ่เอาหลายเดี๋ยวเอาพอดีแกงเพราะว่ามื้อใหม่ยังสิมาเก็บอีกอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ยอดผักบุ้งนะคะ อันนี้คือผักบุ้งผักบุ้งอังกฤษนะคะ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งของคนอังกฤษนะคะกะส่วนมากคนอังกฤษเขาก็กินอยู่ค่ะ แต่ว่าที่เป็นคนที่สมัยตะกี้นะคะ คนตะกี้ตะกอนนะคะ แต่ซุมื้อนี้เพิ่นบ่กินกันแล้วนะคะก็มีแต่พวกคนไทยนะคะ พวกเอเชีย พวกมาเลเซียอิหยังประมาณนี้ค่ะ เพิ่นยังกินกันอยู่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องนะคะ สาวสกลคนพันนานะคะอ่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ